กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวัดสุหมองสุบอนว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาอัน รับทิ้งคำพี่น้องก็เลยมาแวะเฮือนแม่สาวจ่อยเพิ่น อ่า ได้ปลาร้ามาฝากเพิ่นพี่น้องเมื่อวานนี้ สาวจ่อยเพิ่นไปกอกซอยหาเบิดมื้อ นางไปเฮ็ดซอยพี่น้องจ้าเมื่อวานก็เลยสิเอามาฝากนาง นางจะอยู่เฮือนไหม ห้อยโลดไผว่าอันนี้ อ่ายังคือนอนกับลูกดึง
นั่งเลย
สวัสดีพี่น้อง
มันเมื่อยมันมันเลย
สาวจ่อยไปใส่
ลงตา
ไปน้ำมูมันคือภาษาแล้ว
ตา
เอาใช้ปลาแดกมาฝาก เมื่อวานไปเฮ็ดซอยเบิดมื้อ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดแต่นะ
อ่าไปต้มไปกอกซอยต้มซอยเมื่อวาน
นั่งเทียง ไปเดี๋ยว
เอาเสียหายแล้วจักหลักมายามใด เพิ่นไปใส่ไปบ้านนาโมง
เจ้าไปหา
อืม
โควิดไปเนี่ย
มามาเล่นบ่ หน้าเป็นยังนะ
มันไปยังแค่อากาศไม่ได้เลยถือกันดำซ้ำกันแล้วก็ลอกกันแล้วก็เศร้า
ปลาไทย ฮะ ว่าหน้าลูกคือเกี่ยงแท้ จะมาหยัง
มามาอย่าง มา
มาเล่น
มาเล่นบ่
อืม จะสร้างขนาดลูกชายเพิ่น มาวันนี้เว้าเกี่ยงเลยเนาะเฮาเป็นเลยเนาะ
เราเป็นแล้ว ถามถามเจ้าคันตอบ
ฮะ
เจ้าคันตอบมันมันถาม
ถามนะ
ถามไม่ได้ถามเจ้าหลอกถามอยู่ความเก่า
โอ้ เฮียนว่า เออ ใครดอกได้รถใหม่เลย ตะกี้มาเผื่อสิฮอดเนาะ
รถไม่ไปทอดเพราะแห้ง
<laughs> ฮะไกล
ทางทางเป็นคืนนะ หรือจะตายเลย
บ่
มันทางคืนนะได้แบบว่า
เบิดแล้วปลาแดกตะกี้นะ
อืม
เบิดล่ะกระว่ายัง ฮะ
ไหน นะ
มื้อในบุญบ้านน่ะมีอยู่บ่
มีเขาเจียนบุญอันกลุ่มเขาเดือนสี่ว่าได้เขาหากันว่าสิบงานส่วนมากเขาบงานดอกบุญไปนะ
อืม อืม
เขาย่านโควิดโควัดเขา บอกเลย
คือกับบ้านเฮาเลยเนาะ
มันตายไปแล้วว่ามาโควิดแล้วกันว่าน้องอินเดอร์ติดสาม
บ่ จักแหละข่าวลือเด่นหักบ้านเฮามันยังเงียบไปเบิดเลยบ่ค่อยมีดอก
เมาค่ะ
ข่าวลือเนาะซากัน
พอแล้ว
ซาไปซามาหักบ่มีดอกไปแล้วก็
มันก็ไขวัดธรรมดานี่ล่ะเขาเขาโควิด
แม่น มันกลายเป็นแบบ
อืม อืม
กลายเป็นมันกลายเป็นธรรมดาเนาะเขาจี้ยังอะนะเขาจี้หวานบ่ยาย
ได้เขาไปรวมหมอในบ้านนั่นก็แบบว่ากลุ่มเขาติดเขาก็ให้หยุดทีนึง
เฮาก็ว่าเฮาว่าล่ะมันก็อาการอาจสิเป็นไข้เนาะ ธรรมดานะ แต่ว่า
ไข่นะพวกอันโควิดเขาว่าเห็นบอกดารามันออกมาสัมผัสนะ มันมีอาการยังมามา
แม่น
ไข่
อุ้ยไปตีแท้เนาะ
มันหยามาให้มันเข้ามาโหลดมาอีจอยนะ
บ่ฮ้อนเนาะ
ในแห่งเย็นนะของ
อ่ะบ่ได้ฮ้อนเด้
เออไปพี่บ้ามาพี่
ลมเขา
ไปจีตีมาได้ไหม ไปจีได้จอย
กินข้าวกันยังยายมื้อนี้
ต้มปลา
ขออัดผนังพี่บ้า
ไผได้จังได้ปลา
มานะ
ไผให้
เบิ่งเดียว
เขาจะมา
เขาจ่อยเอามา
เขาไปหา
เออ
อย่าเว่าเด้อ มึงได้มามันขึ้นมาแล้วไปจอบมันมันสิเลยลิ้นแค่นั้นนะนะ
จนค่ำจะได้มาบ้าน แม่นบ่มาเฮือนอยู่
มา
ตอนค่ำ
มา
เอาไปไม้กินไว้
ทำลงให้
เฮาก็บ่อยู่เฮาก็ไปอั่น อันนั้นเฮาว่ามาผัดอีแม่มันคือบ่เอาให้อั่น สาวจ่อยมากินแหน่
ไปใช้ด้วย
ไปอั่น อิหยังวะไปเวียกหน่อยหนึ่ง มาแล้วเพิ่มเวิมเพิ่มเวิมมาแล้ว
ก็โอ้ยมาไปเอง เอาขึ้นมาไหม
อารมณ์แปรปรวนเนาะยาย บ่อยากขึ้นก็ขึ้นบ่อยากลงก็ลง
นั่นว่าเราหมักเป็นวันที่นะ
<laughs> คนเป็นบ้า <laughs> อารมณ์แปรปรวนพี่น้องเอ้ยอย่าถือสา
อันนั้นชิ้นเลยค่ะมันชิ้นอะไรจะขึ้นแล้ว
บ่ได้ถือสาดอกพี่น้องก็เลยว่า บ่ได้มาบ่ได้มาก็เลยว่าอัน บ่มาเธอก็ไปหาเองบัดนี้ เฮ็ดเส้นเธอ
ไปไป
เออแต่บ่ได้หายดอก เฮาก็บ่ได้หายก็เห็นกันก็ทักทายกับยายก็ปกติเนาะยายบ่ได้หายได้เครียดดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดเส้นสาวจ่อย
ภาษาไทยภาษามัน
เออ อารมณ์นางขึ้นๆลงๆมี เอฟ ซี นางก็เป็นห่วงนางหลายได้ว่าอย่าถือสาเด้อเจ๊เกาเหลา บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
เสียเสียนมา
ฮะ
มันบ่เสียเสียน
เออ กินปลาแดกยังค่ะคุมื้อนี่ ไปซื้อเอาบ่
บ่กิน
บ่ได้กินปลาแดกติ
คนเดียว
เออคนผู้เดียวกินหยังก็แล้วเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เป็นเดือนโหยัก
เฮ้ย
<laughs> ขวดหนึ่งนี่
แท็กซี่ตามอีหยัง บ่เดียวมัน
บ่ตำก็จ้ำกับข้าวแล้วว่ะตะกี้น่ะ
เขาก็จำทำก็สิยับยันไป
<laughs> ว่ามันก็นัวแน่ ซื้อในตลาดน้อยบ่คะจีน่ะ
อืมเขาไปสวรรค์วันเขาซื้อมาให้
เออ ก็ได้ซื้อในตลาดน้อยที่เขามาขายค่ำบ่สิเมื่อ
สองโมงแล้วสองเมื่อเขาหายเมื่อหายหานเขาเริ่มมีเขาหายหาน
อาหารหยัง
เลี้ยงหมูให้เขาเลยมันฟ้องน้อย
เออมาเลี้ยงอยู่พี่
มาละมาหายหานแล้วก็เมื่อ
คุมื้อ
อืม มันฟองหน่อยนี่
อืม
ออกมันฟองติ๋วไป
ก็บ่ได้ไกลกันแล้ววะ
เราบอกไก
น้ำพองอันนั้นนะ น้ำพองติ้ว
ฟองหน่อย
เออบ่อันบ้านบ้านพี่เจ้าน่ะน้ำพองติ้วแล้วบ้านยังบัดนี้
มันเลย
น้ำพองติ้วแล้วเลย
น้ำพองติ๋วก็ลงมาบ้านบ้านน้ำพองน้อยลงน้อยก็ออกมาบ้านนายง
เออ
ทำไปน้ำบ่อเลยนะ
อืมเที่ยวเอา
เดี๋ยว
เบิ่งก็สิใกล้นะเพราะว่านึกภาพไปเนาะยาย เราบ่ค่อยได้ไปทางนั้น บ้านนายูง
มันก็ติดติดติดกันอยู่ในบ้าน
นายูงแล้วแล้วก็น้องบัวบ่
อืม
น้องบัวแล้วอะไรยัง
ข้างบนแล้วกับบ้านนั้นพอแล้วออกไปนาปงบ้านนั้นพอแล้ว
เออ
แล้วทาประชุมนาปง
ก็สัตว์ขึ้นบักซองเลย
อืม
ทางนะ แม่นบ่
ขันมาขั้นขั้นขึ้นประสองกับนี้มาบ้านใหม่บ้านน้องไร
เออ อัน
บ้านนาราม
อันอันโน่นน้ำแทงน่ะอยู่นะไส
มันแทง มันแทงมันแทงอยู่บ่
เออเฮาว่าแถวใกล้ๆเฮานี่เนาะ
นี่ มันแทงนะไปทางน้ำปังนี่คือจังหวะ
อา แม่นเลยเลยไปเนาะ
อืม
เว้าไปแต่สิอยู่ไกลแท้เดะเฮาก็ว่า
ต้มน้ำปังนี่เจ้าบ้านอันใหม่น้องหวานนี่ จังหวะ
อืม
บ้านอันอันแทง
เป็นได้ยายอยู่ผู้เดียวเหงาบ่
ธรรมดา
ปกติเลยเนาะ ลูกไปทำงานเบิดล่ะ อยู่กับสาวจ่อยก็ปานนั้นเป็นห่วงแม่ได้ อันสิไปไสก็ กลางคืนมาอุ๊ยเป็นห่วงอีแม่แล้วนอนผู้เดียวว่า <laughs>
ก็คือนะบอก
เออ แม่ก็เลยเป็นห่วง <laughs> เอาคือได้สิไปไสมาไสก็ห่วงแม่
ไปบอก
หากบ่มีบอกเพราะจักตายจักยังเนาะ <laughs>
บอกว่าไปยังมาเล่นแล้วกุญแจเอาให้มันโหลดให้มันหลอกไว้ใครก็มาเปิดให้มันเกิน
เจ้าลูกเปิดให้บ่
ไม่หลอกป่ะจ๊ะ
อันห้องเพิ่นน่ะก็ล็อกตลอดบ่อุ้ย จะ ห้องเพิ่นน่ะก็ล็อกตลอดเด้อพี่น้อง
มาแล้วเฮาอันหลอกไว้ให้มันมามันยังบ่ย่างห้องอันนี้ เปิดเขาโหลด
บ่มืดๆเธอมาได้เธอบ่ได้ไปดิ
อืม
เธอบ่ไปเธอบ่ปาแม่เธอเธอว่ะ แม่เธอนอนคนเดียวยามกลางคืน
บนบ้านเนาะ บน คุยบนบ้านพ้น
ไผเว้า
ช่วย
เป็นไฟ
บ้านที่ว่า
เพราะว่ากัน
เออ
อืม
เจ้าบ่ไปบ่ บ่ไปบ่
มาเร็ว
อืม
ยังเขาเขาไป
<laughs> ไผสิถามบ่
คนละลายเดี๋ยวเขาเตะลงตรงนี้
บ่ได้ครับ <laughs> คนแออัดเนาะ
บ้านแดงเหรอ
ฮะ แต่อยู่บ้านแดงบ่บ่ปานนั้นดอก
ย่างเขาไปพ้นห้องว่า
พอฮอดบ้านโพนเป็นลมพอดีเนาะ
แม่
เออ แต่บ้านแดงอะไรหั้นแหละแต่พี่
แล้วคนมันแบบว่าบุญมันบ่ค่อยได้งานคน
คนน่ะ เริ่มมื้ออื่น
คนมันก็หิวบุญหั้นเด้
อีกอย่างเพิ่นเพิ่นจัดงานใหญ่เด้ปีนี้
เห็นบ่
มื้ออันเออมื้อสิบสี่มีลำเรื่อง
อืม
มื้อมื้ออันสิบสี่ค่ำน่ะ
นี่ก็ว่าบ้านอันนี้
เพิ่นเริ่มแต่มื้ออื่น จนฮอดวันที่สิบหก
บ้านนั้นน้องพื้นนี่ก็ว่าแลนมันนำเรื่องแล้วคนที่โควิดเขาจะหามาบ่บุ
เฮิงปานใด
นี่เขาสิเบิ่งแจกมันบ่ได้เขาหามือเขาว่าแลนน้ำเรื่องน่ะได้ว่าซั่น
เออคันได้แล้วบอกเด้อเฮ้ยเด้อ
อืม
สิไปขายเครื่อง ไปขายเครื่องนำหมอลำเรื่องม่วนม่วนเดะ อันคนกินดีแบบว่า อันเขาเจ้าซื้อเนาะแบบว่า
อืม
ขายเครื่องอันคันมีหมอลำเรื่องเขาเจ้าซื้อเครื่องไปเซียนอาหารหั้นนะ
อืม โหสิมักเสียวะ
อ่าเซียนอาหารนำม่วนพี่น้อง ปีก่อนน่ะก็ไปขายในอั่นบ้านหยังวะบ้านนาหว้ากับนาหนองผือเนาะ แบบว่า
นี่ก็ลำบากเนาะคือแล้วจะเอามาเรื่องแต่ว่าเขาแรกเขาว่าโควิดเขาว่า มันแทรกซ้อนไม่ใช่ได้บ่ได้
เขาเจ้าเคยเอาเนาะหมอลำเรื่องเนาะ แต่เก่าบ้านนายูงเนาะบ้านปะไทยพี่น้อง
อืม
หมอลำเรื่องเพิ่นแบบว่า ทางนั้นเขาเจ้าสิมีเงินแหน่
อันนี้เขาก็จะเอาอยู่คันมันบ่มีโควิดอะงานแจกบุญแจกเขาพาลงไปบ้านนานะเขาเจ้าสิแจกลูกชายเขาเจ้าเขาเจ้าก็ได้มานำเรื่องอยู่ หาแต่คันเขาสิหาย
อือ อืม
พอญาติมาโควิดมันยังเขาบ่ให้เขาเจ้าก็ถ่าแล้วจังว่าบ่ทันแจกนะ
อืม
ถ้าแบบว่าให้มันซาแหน่จักหน่อย
อืมสามชาติเขาจะได้มา
แต่บ้านโพนน่ะเพิ่นสิเอาปีนี้น่ะเพิ่นจัดงานแบบ
ที่แล้วก็มีแม่นบ่มันทน
มีก็แบบว่างานบ่ใหญ่ แต่ปีนี้น่ะงานใหญ่
มันเปิดแล้วเนาะแถวนะเขาก็เปิดไปเลย
แม่นแล้ว เราก็ให้ระวังเอาไผมันหั้นนะ
แถววัดโพงนะ ระวังระวังง่ายระวังคนตายขึ้นมา
อืม คือสิแซ่บเนาะกินกะต้วยกะต้วย หรือหิวข้าว
ใส่ ใส่หมวกกันน็อกบอกไปนั่งหมวกกันเรือ
<laughs> มื้อสิบสี่ค่ำ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวงานพระธาตุโพนบ้านโพนพี่น้องงานใหญ่ อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิลาแล้วพี่น้องจ๋าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
เดี๋ยวของแม่ เอาไว้
ได้ไหมน้อง
เอาไว้
สบายดีพี่น้อง
ไปเลย